เช้านี้อาบน้ำเสร็จเจอคุณยายกลับมาจากตลาดรอบที่ร้านพอดี พวกเราเนี่ยก็อัปเดตสถานการณ์ของวันนี้กันนะ ว่าเป็นยังไงแม่โบก็กะจะเปิดโฮมคาเฟ่สักหน่อยพอเดินเข้าไปในบ้านคุณยายบอกว่าลืมซื้อกะทิโบเนี่ยก็สายแว้นอยู่แล้วกะทิเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเพราะพวกเราเนี่ยเป็นเด็กอ้วนที่เห็นแก่ของอร่อยอร่อยคุณยายเนี่ยใช้ไปซื้ออะไรก็อย่าไปรีรอนะถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนะคุณยายจะผูกหนังยางมัดเหรียญห้าให้ด้วยไว้ไปซื้อขนมแม่โบเนี่ยไม่ได้มัดที่กระเป๋ากางเกงนะอันนั้นน่ะธรรมดาของแม่โบเนี่ยคุณยายจะมัดไว้ตรงเสื้อแถวแถวพุงตรงข้ามกับสะดือพวกผู้ใหญ่เห็นเนี่ยก็จะได้รู้นะว่าเรามีตังมานะโบเนี่ยไม่เคยมีร่างทงร่างทองอะไรกับเขาหรอกค่ะเป็นยังไงเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นตอนแรกก็กะเปิดโฮมคาเฟ่พอไป
แม่ ของ แม่
ซี เจ เนี่ยเขาก็มีส่วนลดให้แก้วละสิบบาทแล้วก็มีของลดราคาเยอะแยะมากมายของที่จำเป็นต้องใช้อย่างน้ำยาปรับผ้านุ่มลดราคาก็สอยมาเลยสองถุงก็ใส่บาตรพระที่บ้านตอนเช้าเป็นชาเขียวหวานปกติพระที่บ้านดื่มแล้วก็ให้พรอีกหนึ่งร้อยกว่าข้อวันนี้ก็เฮงแล้วนะแต่พระที่บ้านเนี่ยติมาอย่างนึงว่าชาเขียวนะหวานไป
แล้ว แล้ว โอเค
รู้เรื่องแล้วชาเขียวยี่ห้อนี้อาจจะไม่ถูกใจต้องเป็นชาเขียวของนกแก้วสินะเพื่อนสาวก็แวะมาหาที่บ้านเป็นเพื่อนสมัยประถมยันมหาลัยแวะมาเอาน้ำพริกตาแดงกับปลาทอดคุณยายเนี่ยก็ออกมาเซฮายหยอกเพื่อนแม่โบไปหนึ่งกูพอตกบ่ายแม่โบติดลอตเตอรี่ใส่แผงเสร็จแล้วก็รีบมาแพ็คปลากับน้ำพริกต่อเลยแม่โบเนี่ยก็เปลี่ยนแพ็กเกจใหม่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะแพงกว่าอันเดิมแต่พี่ๆเนี่ยได้ไปน่าจะใช้ประโยชน์ได้ด้วยแม่โบยังไม่ได้ล้างนะคะแนะนำให้ล้างก่อนนะของออนไลน์เนี่ยไม่ง่ายนะคะปัญหาเนี่ยค่อนข้างเยอะจับต้นชนปลายยังไม่ถูกแต่บ้านเราทุกคนเนี่ยใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทุก
วันนี้ พอ แม่ ขาย อย่าง
ถ้าของที่ได้รับไม่ครบหรือมีปัญหาเนี่ยแจ้งแม่โบได้เลยนะคะ